สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มกันที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเห็นชอบการดำเนินการคัดเลือกรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสพฐ.ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.ซึ่งที่ประชุมเห็นชอบรายละเอียดการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ที่ขอให้พิจารณารายละเอียดการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกว 16/2565 เนื่องจากปัจจุบันสพฐ.ไม่มีบัญชีผู้ได้รับการคัดเลือกประกอบกับจะต้องนำตำแหน่งว่างมากำหนดสัดส่วนเพื่อใช้ในการรับย้ายและสำหรับการคัดเลือกเพื่อให้การบริหารงานบุคคลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและได้ผู้บริหารสถานศึกษามาทำหน้าที่ในการบริหารการศึกษาโดยเร็วกคศ.จึงเห็นควรให้มีการดำเนินการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสพฐ.ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด โดยได้ปรับปรุงรายละเอียดการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง ในส่วนของหลักสูตรการคัดเลือกให้สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาว 10/2564 โดยมีรายละเอียดสาระสำคัญดังนี้ ภาคกความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่โดยปรับเนื้อหาการประเมินให้สอดคล้องกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาตามมาตรฐานตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาวงเล็บว 3/2564 ซึ่งต้องมีการบูรณาการงานทั้ง 5 ด้านให้เชื่อมโยงและสอดคล้องกัน ภาคขอผลงานประเมินจากผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งที่มีผลใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันวงเล็บว 3/2564 ภาคคอวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษาในการที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการคัดเลือกโดยกำหนดองค์ประกอบตัวชี้วัดประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาที่แสดงให้เห็นถึงการปรับประยุกต์แก้ไขปัญหาริเริ่มพัฒนาคิดค้นปรับเปลี่ยนหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงตามที่กำหนดไว้ในหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวงเล็บว 10/2564 นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติเห็นชอบรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งบุคคลเป็นคณะอนุกรรมการในอกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวน183เขตและอกคศเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจำนวน62เขตรวมทั้งสิ้น245เขต โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไป และมีเงื่อนไขว่าหากตรวจสอบภายหลังพบว่าประธานอนุกรรมการหรืออนุกรรมการรายใดมีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามหรือมีกรณีใดกรณีหนึ่งที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดจะถูกเพิกถอนการดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการหรืออนุกรรมการในอกคศ.เขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้ได้มอบหมายให้สำนักงานกคศ.ตรวจสอบความถูกต้องก่อนแจ้งให้ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบต่อไป
เรื่องหลักๆก็คือเราก็ได้มีมติในการที่จะมีรายชื่อนะคะได้สรรหาคณะกรรมการคัดเลือกและสรรหาคณะกรรมการอคสเขตทั้งหมด 245 เขตนะคะทั้งประถมและมัธยมจนครบถ้วนแล้วนะคะก็ตามไทม์ไลน์ที่เราได้กำหนดเอาไว้ก็คือวันที่
45 เขต
6 กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะได้ประกาศให้ครบเพื่อที่จะสามารถที่จะให้ทางคณะองค์คณะเนี่ยทั้ง 245 เขตสามารถดำเนินการเรื่องบุคคลได้นะคะแล้วโดยขณะเดียวกันก็วันนี้ก็มีมติเรื่องเกี่ยวกับการ สอบทั้งรองผู้อำนวยการโรงเรียนกับผอ.โรงเรียนซึ่งก็รอให้องค์คณะนี้พร้อมเพื่อที่เราจะได้ process เรื่องเกี่ยวกับบุคคลต่างๆให้ลงไปในตามในเรื่องของการในเรื่องของบุคลากรการศึกษาต่อไปในพื้นที่ค่ะค่ะก็ในเรื่องของกคศเขตเนี่ยนะคะทั้งหมด 245 เขตเนี่ยเราก็ พูดง่ายๆเป็นองค์คณะทั้งหมด11 คนนะคะองค์ประกอบเนี่ยก็คือว่าในเจตนารมณ์ของกระทรวงเองของคณะกรรมการบอร์ดเองเนี่ยก็มีให้มีความหลากหลายตั้งแต่ที่มานะคะตั้งแต่ที่มาทั้ง 11 คนไม่ว่าตัวประธานเอง ตัวประธานตัวผู้แทนทั้งครูตัวแทนสถานศึกษาตัวแทนกสจ.นะคะหรือแม้กระทั่งจากผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายด้านเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า combination ทั้ง 11 คนเนี่ยเราอยากให้มีความหลากหลายแล้วก็มาจากทุก unit ที่เกี่ยวกับการศึกษาทั้งพื้นที่ด้วยนะคะพื้นที่เป็นคนที่ เลือกขึ้นมาเรียกว่าคัดขึ้นมาแล้วข้างบนเนี่ยก็เพียงแต่เป็นผู้ที่ ดูคุณสมบัติให้ผ่านเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เลือกที่เหมาะสมเท่านั้นเองแต่ว่าในทั้งพื้นที่ลงมาในส่วนของจังหวัดในส่วนของคสจ.ทางผู้ว่าเองก็ได้ต้องส่งมาด้วยในส่วนของ ตัวแทนจากทางก
กคส
คศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเจตนารมณ์ที่เราต้องการให้ ทุกภาคส่วนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดการโปร่งใสก็ดีในเรื่องของบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ในส่วนของตัวประธานที่เราได้ทราบเนี่ย พูดง่ายๆว่าก็มีทั้งมีความหลากหลายนะคะมีทั้งส่วนของบางทีก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบ้างบางจังหวัดมีผู้ว่าด้วยนะคะ
ใช่ครับ ผู้ว่า อธิการบดีของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ ก็มีความหลากหลายแล้วก็บางที่ก็อาจจะมี อดีตผอ.เขตพื้นที่มานะคะซึ่งเกษียณราชการแล้วนะคะแล้วก็พวกนี้ก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้การกระจายอำนาจเนี่ยในสู่ลงพื้นที่ตรงนี้ให้มีความเขาเรียกอะไรให้บริบทควบคุมเรื่องของการศึกษาเนี่ยให้มันมีมิติที่กว้างขึ้นแล้วก็ ตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็โปร่งใส